สรยุทธต่อสายตรงโทรหาหนุ่มกรรชัยยิงคำถามเคยไดเรกหาเบียร์เดอะวอยซ์จริงไหม เรียกว่าเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาทันทีเมื่อเบียร์เดอะวอยซ์ออกมาไลฟ์ชี้แจงทุกเรื่องทุกเหตุการณ์เกี่ยวกับประเด็นดราม่าเชฟหนุ่มคนดังกับแฟนสาวจนโลกโซเชียลร้อนระอุโดยในไลฟ์เบียร์ระบุว่าไม่มีอะไรเกินเลยแค่ผู้ชายมาจุ๊บแล้วแฟนเห็นจึงเกิดเรื่องพร้อมทั้งขอโทษไปแล้วดูเหมือนเรื่องจะจบแต่กลับถูกใส่ไข่ว่ามีอะไรกันกับผู้ชายแถมยังถูกผู้จัดการส่วนตัวแอบอัดคลิปเสียงเอามาปล่อยอีกและในไลฟ์ตรงช่วงท้ายเบียร์ได้พูดว่ามีคนดังที่มีแฟนแล้วรวมทั้งพิธีกรชื่อดังที่มีลูกมีเมียแล้วยัง DM มาหาเบียร์ยังกดหัวใจมาให้เบียร์เลยแล้วเบียร์ผิดอะไรนอกจากนี้เบียร์ยังบอกอีกว่าเพราะเบียร์โสดจะคุยกับใครก็ได้แต่หลังจากประโยคนี้แพร่ออกไปเรื่องพิธีกรคนดังก็ทำให้หลายๆให้ความสนใจไปที่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังต่อมาหนุ่มกรรชัยได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าอ้าวไปไงมาไงมาคิดถึงกูละเนี่ยแถมส่วนใหญ่ในคอมเมนต์ก็แซวว่าแวบแรกเลยที่นึกถึงล่าสุดในรายการข่าวกรรมกรข่าวคุยนอกจอด้านสรยุทธสุทัศนจินดาและไบรท์พิชยทันได้มีการต่อสายตรงหาหนุ่มกรรชัยพร้อมถามเรื่องที่หลายๆคนได้โยงไปยังประเด็นดังกล่าวสรยุทธตกใจไหมที่เขาพูดว่าพิธีดังมีลูกมีเมียแล้วยัง direct message มาหนุ่มกรรชัยขนหัวลุกขนหัวชันหมดเลยพี่ทำไมคือมันเอ๊ะในใจเอาอีกแล้วหรอก็ตกใจอะไรอะไรก็กูสรยุทธเพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่เคย direct message ไปหาเบียร์เลยหนุ่มกรรชัยจริงๆแล้วกับเบียร์คือมีการพูดคุยกันแต่ไม่เคยมีการพูดคุยเรื่องชู้สาวสรยุทธเคยมีการ direct ไปหาเขาไหมหนุ่มกรรชัย direct ผมเคยครับยังไงก็มีการพูดคุยกันในเรื่องของงานแต่ที่น้องเขามาลงบอกว่าน่ารักมากค่ะอันนี้ไม่รู้ว่าของผมหรือเปล่าแต่ข้อความประมาณนี้เคยหรอผมไม่แน่ใจพี่เดี๋ยวผมขอไปหาดูก่อนได้ไหมพี่ผมรู้สึกตกใจมากที่พี่โทรมาหาผมสรยุทธตกลงเคยไดเรกไปเคยใช่ไหมหนุ่มกรรชัยเคยครับโอ้ยผมส่งหาหลายคนครับสรยุทธเคยไดเรกหาพี่ก็มีนะบางทีโพสต์รูปไอ้จอนบางทีก็ไดเรกมานะไบพี่หนุ่มก็เคยกดหัวใจให้ไบสรยุทธข้อความที่ไปไดเรกหาเขามั่นใจในตัวเองใช่ไหม หนุ่มกรรชัย ผมมั่นใจครับแต่ผมไม่รู้ว่าที่น้องเขาลงมันคือของผมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่ขอไปทบทวนความจำก่อนเดี๋ยวไปบอกในโหนกระแสส่วนตัวได้คุยกับเบียร์บ้างไหมที่ไม่ใช่ไดเรกไม่เคยครับผมไม่ค่อยได้ไปคุยอะไรกับน้องเพราะส่วนใหญ่เห็นบางคนลงรูปเด็กก็จะพิมพ์ไปเหมือนกันว่าน่ารักมากเลยค่ะผมก็เลยไม่แน่ใจว่าที่น้องเขาลงเขาหมายถึงผมหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ผมก็ได้ผมยังไม่รับดีกว่าสรยุทธเพราะฉะนั้นกรรชัยยืนยันนะตรงนี้เลยว่าไม่เคยคิดเป็นอื่นเลยหนุ่มกรรชัยไม่มีเรื่องชู้สาวแน่นอนครับสาบานครับเรื่องชู้สาวไม่มีแน่นอน